เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ
โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับอ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Sd Gundam Eternal นะครับ วันนี้มาสรุปข่าวอัปเดต วันที่ สิบสาม สิบโมงนะครับ ก็จะมีในส่วนกิจกรรมเอ่อ Peace Enemy Assault นะครับ ถ้าเราเลื่อนลงมามันจะแจกมีอยู่ สองหุ่นครับ ก็คือ Over On นะครับ Armor Type คล้ายๆ ดี โอ เนาะสายโจมตีนะครับ ต่อไปในส่วน Sagoro Gundam ก็มันเป็นตัวแทงครับ ค่อนข้างเก่งนะ ก็เหมือนเราได้ตัวฟรีมา สองตัวนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะมีในส่วนกิจกรรมอะไรอีก พี วี พี ครับผม คราวนี้ก็จะได้มีความแตกต่างแล้วครับสำหรับการเล่นนะ เออแต่มีขออนุญาตพูดนิดนึงว่าไอ้พวกโกกับเอ่อบูอ่ะ มันก็ใกล้จะหมดแล้วนะ เพื่อนๆตอนนี้ถ้าเกิดจะรี ไอ ดี ก็เหมือนเป็นโค้งสุดท้ายเลยครับ เพราะว่าเห็นเขาบอกบอกว่าวันที่ สิบสาม เนี้ยเขาจะเอากิจกรรม Red Gundam กลับมาด้วยนะ ศูนย์ศูนย์แปดห้า นะครับ เผื่อใครที่พลาดเป็นผู้เล่นสายที่กำลังจะรีอยู่ยังไม่ได้เล่นเลย ก็มีคิดว่าตอนนี้น่าจะเป็นการรีโค้งสุดท้ายแล้ว ก็พยายามรีบเอ่อรีให้เล่นให้ได้ภายใน สองสาม วันนี้ครับ เพราะว่าจะได้เจ้าโกกับเจ้าบูฟรีด้วยนะ สามดาวไปเลยนะครับ แล้วก็วันที่ สิบสาม ก็อย่าลืมไปเอา Red Gundam ด้วยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างเก่งนะครับ Red Gundam ตัวนี้นะครับ นี่สามารถที่เขาจะเปิดอีเวนต์ให้เล่น เปิดโอกาสให้เล่นด่าน Red Gundam ศูนย์ศูนย์แปดห้า ที่เปิดที่เคยเปิดมาอีเวนต์ก่อน หากยังไม่เคลียร์ระดับ normal ก็จะได้ตัวละคร เอส อาร์ ยูจินะครับ แล้วก็ตัวละคร เอส อาร์ Red Gundam นั่นเองนะครับ ก็ดีครับ ก็ถือว่าดีก็ควรจะเก็บนะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกสายรีตอนนี้ก็คือคงจะต้องรีบแล้วล่ะครับ ภายใน สาม สี่ ห้า วันเนี้ยนะ แต่เป็นไปได้วันนี้เลยก็ได้ เพราะว่าจะได้เก็บรีบเก็บกิจกรรมเจ้าโกกับเจ้าบูด้วยนะครับ ประมาณนี้นะแต่ว่าถ้ามันเปิดด่านให้เล่นเนี่ย เดี๋ยวมีอาจจะฟาร์มยาวเลยครับ เพราะว่ามีคือด่านมันเสียเอ็นยี่สิบใช่ป่ะ ได้ใบคูณ เอ็กซ์ พี สิบเลยครับ ซึ่งหมีมองว่าในบรรดาฟาร์มตอนนี้ยังไงมันก็คุ้มเดี๋ยวหมีกะว่าจะฟาร์มดอง เอ็กซ์ พี ยาวๆไปเลยอ่ะ คิดว่านะ เพราะว่าหมีกำลังปั้นทุกตัวซีรีส์อยู่แล้วบอกเลยว่ามันไม่เคยพอครับ เพราะว่าใบ เอ็กซ์ พี มันต้องใช้อัพเลเวลในการทำแปลนทำอะไรเยอะมาก เนี่ยหมีทำแม่มดเกือบเสร็จแล้ว คือตอนนี้มีทำครบสามดาวหมดเลยเนี่ยขาดอย่างเดียวคือ เอ็กซ์ พี เพราะเห็นไหมมันจะต้องแบบอัพขั้นเนี่ยเลเวลสี่สิบ สี่สิบห้า ไปเรื่อยหกสิบใช่ไหมใช้ใบ เอ็กซ์ พี เยอะมากครับสำหรับหมีอ่ะเพราะนั้นแล้วสำหรับใครที่อยากจะปั้นเลเวลก็รีบจัดการเลยครับเนี่ยปั้นรีบิวแม็กแล้วเนี่ย รีบิวรีบิวนี่สามดาวเรียบร้อยนะแต่ เอ็กซ์ พี ก็ยังขาดอยู่เลย เนี่ยกันดั้มอีกสองตัวก็ทำแล้วแต่ว่าไม่มี เอ็กซ์ พี ทำครับไม่งั้นก็ทำสามดาวครบซีรีส์เลยเนี่ย เนี่ยทำเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่มีใบ เอ็กซ์ พี ไปทำตัวซ้ำอีกสามตัวนะครับประมาณนี้ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนกิจกรรม Master League พี วี พี Season ศูนย์ในสุดก็มาแล้วนะครับระบบต่อสู้อัตโนมัติแบบ พี วี พี กับพ่อกับผู้เล่นอื่นนะครับ ไม่มีการจัดอันดับชิงอันดับมีแต่การทำคะแนนสูงสุดเพื่อได้เอ่ออันดับลีกอ๋อไม่มีการจัดอันดับเหรออย่างนี้ก็คงไม่มี top หนึ่ง top ร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ รับไอเทมโดยใช้ลีก medium นะครับที่ร้านแรกจะมีของวัสดุพัฒนา ultimate อะไรอัปเกรดอาวุธ ยู อาร์ ก็เป็นอะไรที่พลาดไม่ได้เลยครับของอยู่ตรงความขวายป้าเหรียญ เอส พี ยู แอล ที ใบลุงเนี่ยพลาดไม่ได้เลย อ่าแล้วก็จะมีแบบสอบแถมหลักนะครับจากกิจกรรม Master League ก็จะได้เพชรฟรีเลยสามร้อยเม็ดครับก็ประมาณนี้ อ่าเขาบอกว่าเพิ่มเสียงพากย์ตัวละครใหม่นะครับ อย่างน้องมาชูนะครับยูจิด้วยแล้วก็ทั้งคู่มาจากบทบริสุทธิ์แกมดัมจีควัดนั่นเอง อ่าแล้วก็มีในส่วนสำคัญสุดท้ายแล้วก็คือ Eternal Road Title นะครับปลดล็อกฉายาจากการผ่านด่าน Eternal Road โดยเงื่อนไขเฉพาะปลายเดือนพฤษภาเดี๋ยวเขาคงจะมาแจ้งอีกทีก็สรุปคร่าวๆก็ประมาณนี้เห็นไหมครับเหรียญ Master League เราสามารถแลก ยู แอล ที ใบลุง เอส พี ได้ซึ่งก็เรียกว่าเป็นของดีมากแล้วก็เป็นของฟรีด้วยนะครับอ่ะขอสรุปการอัปเดตข่าวแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอวันที่สามเดี๋ยวตอนนี้หมีก็ กำลังที่ทำอยู่ตอนนี้โปรเจกต์ก็คือทำกันดั้มแม่มดครับเกือบเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวนะครับสำหรับสาวกซูเลต้าจังก็เดี๋ยวรอได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวหมีทำสามดาวให้เสร็จให้หมดก่อน คือตอนนี้เหรียญครบหมดแล้วปัญหาคือ เอ็กซ์ พี ครับ เอ็กซ์ พี พออ่ะทีมหมีคงใช้ตามนี้เลยครับอันนี้สาวกแม่มด พอทำทีมนี้เสร็จของของหมีสุดท้ายแล้วใช่ไหมก็คงเอ๊ะเหลืออีกสองครับเป็นมาเอ่อกันดั้ม Double X แล้วก็เป็นในส่วนอันนี้เลยสุดท้ายแล้ว ก็คงจบซีรีส์ไม่มีอะไรทำแล้ว <laughs> บาปทอนั่นเองนะครับประมาณนี้อ่ะแล้วเจอกันนะครับ